หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานภาษาไทย ชุด ภาษาเพื่อชีวิต ภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 บทที่ 1 น้ำใส รู้จักคำนำเรื่อง โบ ไข่ เล้า ราด บิน ปีก ยิ้ม มอง ไหว้ รูป แคร่ ถ้วย ตะกร้า ผึบผับ สีแดง สีเขียว ผู้หญิง หลังคา น้ำหวาน น้ำแข็ง น้ำแข็งกด น้ำแข็งใส ไม้เสียบ ย่ำเท้า กระติก นั่งยองๆ เต้นระบำ ผมทรงน้ำพุ ขำ อ้า ท่า พอ วาง บ้าง ถาม ห้าม ฝาก จึง แน่น ก่อน ก้อน รอบ ฟัก เก็บ คง อด ใคร พร้อม พรวด ใกล้ เหลือ หวาน หยิบ โอ้โห เจ้าของ น่ากิน สำหรับ ชื่นใจ ขอโทษ ตั้งท่า สลับ สลับ อ่านว่า สลับ เสียสละ เสียสละ อ่านว่า เสียสละ รสชาติ รสชาติ อ่านว่า รสชาติ